มาถึงสาวคนนี้ค่ะน้องชิปปี้ค่ะ happy happy ค่ะ
ค่ะ
ลุยละครพีเรียดนะคะเป็นเรื่องแรกค่ะบุหลันมันตราค่ะทางช่อง
อืม
8 นะคะเขาบอกว่าเป็นเรื่องแรกของพีเรียดจริงๆค่ะเขาบอกว่าครบรสนะคะเรื่องนี้นะคะโรแมนติกแฟนตาซีบู๊ดราม่านะคะจะปังขนาดไหนจะแบบว่าไม่ซ้ำใครยังไงนะคะเดี๋ยวไปฟังน้องชิปปี้เขา
ค่ะ อืม ค่ะ
spoil กันเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาโปรโมทละครเรื่องบุหลันมันตรานะคะ on air วันแรกทางช่อง 8 นะคะ ก็ละครเรื่องนี้ก็เป็นละครเรื่องแรกที่ชิปเล่นพีเรียดเลย
อืม
แล้วชิปก็ เนี่ย อันนี้คือเสียงคนที่เขาแบบตื่นเต้นที่ละครเราจะ on air วันแรกค่ะทุกคน
เออ
ขออภัยด้วยเพราะว่าคนรอนานมากจริงๆ
เออ
ก็นั่นแหละค่ะ ละครของเราเนี่ยก็จะมีครบรสเลยทั้งแบบโรแมนติกแฟนตาซี บู๊ ทั้งดราม่าคือครบหมดเลย แล้วก็ รู้สึกว่าละครเราก็ยังมีความแบบถึงจะมีครบมันก็มีความน่ารัก
อา
อะไรอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ อ๋อแต่ต้องบอกว่าละครของเราอะคือ3ยุคนะมีปี 2000
อา
สมัยอยุธยา แล้วก็มาปีปัจจุบัน ซึ่งชิปก็จะเล่นเป็นวรวงศ์
อืม
แล้วก็เล่นเป็นสโรชาด้วยค่ะไหนยากสุดน่าจะต้องเป็นยุคสมัยที่เป็นอยุธยา
เออ อยุธยา
เพราะว่า คือชิปแบบไม่เคยเล่นละครพีเรียดมาก่อนฉะนั้นแบบวิธีการพูดหรือภาษามันก็จะเป็นภาษาที่แบบโบราณ
อืม
ซึ่งช่วงแรกๆชิปก็มีปัญหาตรงที่แบบ
อา
พอสมมุติว่าพี่นิวพูดอะพอพี่นิวเขาอยู่สมัยนั้นเป็นหลักใช่ไหม
อา
แล้วเขาพูดอะแล้วชิปแบบคือปกติถ้าเป็นพูดภาษาคนอะเราจะสามารถ
อา
ต่อบทกันได้อะไรเงี้ย
เออได้เลย
แต่อันเนี้ยคือแบบ พูดเลยวะ เออฮะ
เออเหมือนเราต้องไปแปลอีกทีเนาะ
มันกลายเป็นว่าเราจำบทไม่ได้เฉยเลยเพราะเราไม่รู้ว่า
อืม อืม
เขาพูดแปลว่าอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอหลังๆอะพอเราเข้าใจเหมือนเราต้องทำความเข้าใจในบทของทุกคนด้วยอะไรเงี้ยว่าเขาแบบพูดอะไรแปลว่าอะไร
อืม
ง่ายกว่ากัน
ยากขี่ม้าขี่ม้า
ยากกว่ากัน ภาษา
ภาษาอืม
ชิปแบบ ชิปขี่ม้าแทบทุกเรื่องเลยอะ
<chuckles> เออใช่ๆๆเออ
ใช่ก็รู้สึกแล้วชิปอะเป็นคนที่แบบชอบสัตว์ด้วยไง
อา
ก็เลยรู้สึกว่าขี่ม้ามันไม่ได้ยากมันสนุกด้วยซ้ำอะ
เออๆ เออ
ที่สุดของความท้าทายและความเหนื่อยเพราะเราคือต้องบอกว่าพี่รันผู้กำกับอะ
อืม อืม
เขามั่นใจนะว่า location ที่เขาเลือกมาจะไม่ซ้ำกับเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเราจะไปแบบบุกที่ที่คนอื่นไม่ได้ไปภาพก็จะไม่ซ้ำกับเรื่องอื่นๆแล้วก็น้ำตกป่าเขา อะไรต่างๆนานาคือ ของแท้
แท้
ของแท้ไม่มีแบบว่า CG ภูผาภูเขาอะไรอย่างงี้ไม่มีนะคะ นี่คือของจริงที่เราแบบต้องไปกันจริงๆ คือชิปว่าเสน่ห์ของพีเรียดคือการที่เรา เหมือนได้ลองเข้าไป คือด้วยความที่แบบบรรยากาศที่เขาเซตมา มันต้องเป็นยุคโบราณหมดเลย
อืม อืม
แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราสนุกที่เราแบบ เหมือน ชิปคงไม่มีทางเข้าใจหรืออาจจะไม่ได้เรียนรู้ในเรื่องแบบวัฒนธรรมเมื่อก่อนอะไรขนาดนั้น
อืม
แต่พอเราได้เล่นละครเหมือนเราได้เรียนรู้อัตโนมัติว่าแบบจริงๆยุคสมัยแบบเมื่อก่อนที่แบบเมืองไทยเป็นอ่ะมันเป็นยังไงแล้วประวัติอะไรยังไง
อืม
คือเพิ่งมารู้ก็ตอนที่มาเล่น
อืม
มันก็สนุกตรงเนี้ยค่ะ
ตอนเดินเข้าเซตที่เขาแบบทำไว้คือว้าวเลยไหม
ว้าวนะเพราะชิปรู้สึกว่าแบบ
อืม
เรา ตื่นเต้นอะเหมือนแบบเหมือนได้ย้อนยุคจริงๆอะ
อืม
นี
จริงๆน้องชิปปี้เนี่ยหลายคนชมนะคะว่าละครเรื่องนี้เป็นความสดใสของกองเพราะน้อง่แบบพูดจาจี้เจ้วเจรจามากจริงๆนะคะ
่ จริง ใช <laughs>